คลิปนี้ขอนำเสนอเสื้อ VIP ในงานวิ่ง MSU Night Running สองพันยี่สิบสาม ครับ ถือว่าเป็นแบบเสื้อที่สวยงามมากๆ ไม่แพ้แบบเสื้อทั้งสองแบบที่เราได้แนะนำไปก่อนหน้านี้ครับ โดยสีน้ำเงินเข้ม เป็นสียอดฮิตสำหรับนักวิ่งทุกท่านที่อยากมีไว้สักครั้ง พร้อมกับการตัดสีเสื้อด้วยสีทองอร่ามที่โดดเด่นสวยงามอย่างที่สุดที่สำคัญในงานวิ่งครั้งนี้ เมื่อนักวิ่งสมัครแบบ VIP แล้วสามารถเลือกเสื้อตามระยะที่วิ่งได้อีกตัว เน้นย้ำๆนะครับ ได้เสื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ โดยเสื้อที่ใช้ในงานวิ่งครั้งนี้ ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก กับแนวคิดแลนปันฮัก วิ่งแบ่งปันความรักซึ่งกันและกันนะครับ โดยเป็นเสื้อรักโลกทั้งสามแบบ แถมยังเป็นเสื้อที่ออกแบบผ่านไอเดียของการเป็นเสื้อที่ใส่เล่นก็ได้ ใส่วิ่งก็ดี ด้วยเนื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีครับ อยากให้ทุกคนมีเสื้อตัวนี้ไว้ครอบครองเช่นกันนะครับ ก็รีบๆกดสมัครนะครับ ก่อนที่จะเต็มเสียก่อนที่เว็บไซต์ไทยรัน เจอกันวันเสาร์ที่ เก้า กันยายนที่สนามฟ้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ